สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สุขุทุกคนนะคะ เป็นคลิปแรกในรอบ2วันหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ว่าบัดนี้ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ถึงพี่แดนเซอร์กับเพื่อนๆแดนเซอร์อีกแล้วนะคะ จากพ่อฮักของหนูเองนะคะวันนี้ก็สิทำภารกิจย่างเลาะหาเข้าเจ้านะคะ หาพี่แดนเซอร์สำหรับวันนี้ก็จะมีทั้งหมด3คนนะคะ มาดูกันว่า3คนนี้จะมีใครบ้างย่างเลาะไต่เลาะก่อน แม่โดมสวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วบ่แม่ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยังคะจ้าเอ๋ <laughs> คะจักหน่อยนี่แหละค่ะ ปกติก็คือนานแล้วเวลานี้แต่บัดนี้มีภารกิจย่างเลาะรอก่อนจะข้าวค่ะสวัสดีค่ะ
พลาดไหมนี่
ใช่เอ๋มาย่างเลาะเล่น
ฉายาทางฉายาอะไรนี่
ฮะ
ทางชื่อฉายาอะไรนี่
ฉายาอะไรเหรอ
ฉายาคิตตี้ค่ะ
ถามเขาว่าฉายาอะไร
ชื่อน้องคิตตี้นะคะ
จ้าแม่อวบอึม
โอ๊ย อุ๊ย
อะไรคะแม่อึ่งอ่าง
เอาไม่ใช่ตึงหนืดเหรอคะไม่ใช่ตึงหนืดเหรอคะ
ไม่ค่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ค่ะ
ใจเอ๋สวัสดีค่ะ
เปรี้ยว อะไร
กินข้าวไปสาวแสง
ลำด่วนสาว
สาวลำด่วนบ่อันนี้กินข้าวหรือยังคะนี่
กินแล้วค่ะกำลังจะฉาบปูน
กำลังจะฉาบปูนเลย
ฉาบปูนก่อนค่ะตอนนี้
ขอ how to แต่งหน้ายังไงไม่ให้ยื้อหน่อยค่ะ
อุ้ยตัวเองให้ว่าไปแต่เยอะเจ้าของ
ยังมาไทยอีกรอบนึงหลังลงรอบผืนแล้ว
บ่ได้ค่อยได้เต้น
ยังไม่หายอีกแล้วเลยหลังเราเลย
อย่าเพิ่นหัวลงรอบผืนหลาย
โอ้ย
ในงานอันรออยู่
ปาดคืออยู่เลิกแท้ขออนุญาตนะคะ
ไม่ยอม ไม่มาไอ้ไม่มาเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะปาดวันนี้คืออบอุ่นแท้เนี่ย
เอาเงินใหม่เอาเป็นบอ
มาสวัสดีค่ะ กินข้าวกันหรือยังคะโดนๆเธอสิได้ย่างเลาะก็คือหนาแต่เป็นแท้ขึ้นโซ่ได้นี่
รู้เลย
ขึ้นโซ่ได้
รู้เลย
โซ่แรกขึ้นลำเลืองน้ำเขาอยู่ติ
รับบ่มีก่อนตื่นกับขึ้นมาคือเก่าอยากได้ตี
ตีคือเลิศแท้
เอา
อันนั้นล่องพื้นหือสาปูนก่อนนะ <laughs>
แต่ตัวแห้งกว่านี้กับกัดกันตะเอื่อยซะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยหยอกหยอกน้องเล่นซื่อๆล่ะ ไม่ได้มาหานานแล้ว คิดฮอด
จริง
ไม่ได้นอนกอดโดนแล้ว
บ่เคยนอนกอดกันจักเทื่อก็ว่าไป
ตี้ <laughs> ฮะ อ๋อ อาแคทน้องมานะบอค่ะ นั่น
นี่พอ
<laughs>
แต่งเล็ก แล้วก็ได้เปรียบ มาหน้าบ่มีวัน
จ๊ะเอ๋กินข้าวหรือยัง ได้ยังกินค่ะ หนูกินแล้ว หนูกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ80 บาท ได้จังหยุมหนึงนี่แหละค่ะ <laughs> เมีย
ยุ่มเนื้อเหลือสิ
หยุมหนึงเท่านั้น บัดสิว่าจังไดก็ผักฟรีนะคะ ไม่พอขออีกได้ว่าซั่น <laughs> เอาไว้อย่างไรนะ
คิวก็ขึ้นลายครับวะ
เอาเป็นจังไดก็
คิวมันขึ้นลายนี่แหมมันอุกมันอัง
ใส่อิหยังผิดบ่นะ
เพียดอยู่
ใช้อะไรบำรุง
บ่ได้บ่
อย่าใส่ซีซัวแม่เจ้าของเคยใส่เลยใส่แต่อันนั้นตัวเนาะ ไปแล้วไปยะไปย่างรอหลอกก่อน
ลอกไผ
ไปย่างรอก่อน วันนี้ได้รับภารกิจ
ภารกิจหนังนึกว่าจะไม่ผมเนี่ย
ไม่ได้ให้มานะหรอก มานะน่ะต้องเอามาให้พี่
มา ก็ได้เยอะอยู่ดีละ
โอ้ อุ๊ย เอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยังเกาะ
ชื่อตั้นหลิวค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องโยค่ะอุ้ยอยู่น้ำกันมาบังดนมือ
<laughs>
เออ นั่น จังงอนเหมือนขวตา
กินข้าวกันหรือยัง
ยังเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ขนมาให้เลย
โอเคค่ะ
ขนดากมาให้ใช่ไหมคะ
แม่
ดาก
แม่
แต่ว่าต้องใส่
บ่มีแต่ว่าต้องใส่มันบ่ค่ะ เป็นสุดหลายน้ำเลยบ่แม่
เออ
แม่อย่าลืมชุดลำเพลินกับสิ้นนะคะ
แม่ อีนี่อีกแล้ว
หนูบอกตั้งเตรียมบ่ขั้นมา
ฉันรู้แล้วคำว่าตัดให้แม่
แม่
แม่ก็เดินมาเขาตัด
หนูก็เลยไม่ขึ้น หนูก็เลยเชิดเลย
แม่เขาแบบเชิดเด้เขาแบบเชิดเด้เชิดอีกแล้วบ่แม่
กูกระเฉิดใช่แล้ว
<laughs>
อ้วนด้วย
แก
แม่เอสวัสดีค่ะ
ชัยจู
<laughs> เดี๋ยว <laughs> พ่อนี่ อยู่ด้วยกันตรงนี้เหรอ
ใช่ อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเขาดอเลยนะคะ ไม่ต้อง
ป้าไปอัพดอเลยบอ
ใช่
ป้าคือเลิศแท้
ฝ่าห้องบึ้มกูเด็กขึ้นแค่นี้มิด
นี่มีพ่อฝาก รางวัลน้ำใจมาให้ พ่อฮักพี่เอง
ให้ใคร อุ้ย
ให้สองคน
อ๋อ
ก็บอกว่าดูไลฟ์สดหนูสองคน ฝากให้น้องหยกกับน้องต้นหลิวหน่อยว่าตัน นี่ ให้น้อง ต้นหลิว
เอาไว้นี่เด้อ
500นะคะ
ได้รับแล้วนะคะ
กดถ่ายให้ด้วยเด้อ ถ่ายแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วอันนี้ก็ ให้
น้องหยก
โยก คุยกันอยู่ว่าโยกได้ก็ยกนั่นก็อ๋อก็ได้เป็นยกนี้โอเค
โอ้
นี่นะคะได้แล้วนะคะ
ได้แล้ว ได้รับแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อสมบัตินะคะ
ขอบคุณพ่อสมบัตินะคะขอบคุณพ่อฮักอันเอ่ยสู้ใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่สู้ใจที่เป็นธุระเป็นทางนี้ให้ขอบคุณ
แมนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้เอ่ยสู้ใจเฮง
แห้งๆปังๆหมาน
มากปังปัง มันมานมี
มีแต่คนหักคนแพง
คนฮักคนเมตตาเป็นหลายๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ อยู่น้องกันเป็นแบบนี้ ตกใจอยู่นะ แต่พ่อเธอพ่อแกก็ทักมาอยู่ใช่หนูไหมแต่แคปอีกหยกหนึ่งมาให้ บอกค่ะหนูสีแหลกว่าเขาอยู่หนูก็เลยมาได้
เนี่ยยานมันสับสนว่ายกได้เลยว่ะใช่ยกนี้ไหมคะพ่อ ถามต้นริ้วเบื้องพ่อเพิ่นบอกว่ายกกับต้นริ้วอยู่ด้วยกันอ๋อแล้วตรง สงสัยจะเป็นยกคน
เมียนพายุน้ำกันนะสิเป็นอีนี่
เป็น
โอเค
นั่นเด อันเฮ็ดหน้าที่แม่ได้ค่ะ
เนาะ
เรียกค่ะ
โอเคแต่งตัวนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่
ครับเดี๋ยวจะไปแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณมือกล้องค่ะ เดี๋ยวเดินทางต่อก่อนเดี๋ยวอีกคนนึง ว่างนึงนั่นฝ้าวขึ้นเวทีไปน้ำเพลินกันเลยบ่ทันใดซ้ำ <coughs> แหมใช่ล่ะ พี่แอนพี่แอนพี่แอน พี่แอน มาต่อบางนึงนี่
เอาต่อเหรอ ฮะ
นี่มีพ่อฮักฝากตังมาให้พี่แอน
เอาทำไมอ่ะ
ฝากให้พี่แอน
โอ้ ก็
ขอบคุณนะ
ต้องบอกชื่อไหมหรือบอกคุณพ่อน้องชูใจ
บอก ค่ะพ่อฮักพ่อสมบัติค่ะฝากให้พ่อฝากให้พี่แอน
อ๋อขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อสมบัติคุณพ่อผ่าหมออีแดงไหมคนเดียวกันไหม
<laughs> เอา ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
แมน ค่ะตอนแรกคนบอกว่า ให้หยกให้ต้นดิวสั่น
อืม
อีกคนนึงให้ใครก็ได้แล้วแต่ชูใจบัดนี้เพื่อนก็เลยว่าก็เลยรีขึ้นว่า ให้พี่แอนนี่ก็ได้สันพี่แอนนี่รู้จักไหมแล้วรู้จักค่ะพี่แอนนี่เป็นแดนแถวหน้าค่ะอะไรอย่างเงี้ย
พ่อผ่าหมออีแดงตอนแรกที่พี่แอนถ่ายคลิปแล้วพ่อเอาฝากเงินมาให้น้องปลายพี่แอนจำได้เลยคนนี้คนแรกที่บอกว่าจะโอนเงินให้น้องปลายก็เลยโอนฝากมาให้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยจำแกได้แล้วก็เป็นเพื่อนในเฟซคุณพ่อด้วยขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ได้ตีบแล้วพี่น้องวันนี้
มันๆด้วยค่ะพี่แอนเมื่อนี้ขอบคุณค่ะไปแต่ง
ว่าอยู่เพิ่นมาที่ทักที่เทียนะปกติบ่เห็นน้องจักเทื่อเพิ่นยางว่าแกก็เลยว่าเอ้าชื่อใจขึ้นมาถ่ายคลิปเทื่อ
<laughs> ลงทุนขึ้นหน้าเด้อได้มื้อนี้ท่านบ่บูไปก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวสิแต่งหน้าบ่ทันบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อฮักด้วยนะคะ
ไปแต่งหน้า
<laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย